สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อสองพี่น้องต้องการชุบชีวิตให้คุณแม่ แต่สิ่งที่ฟื้นคืนชีพกลับกลายเป็นอสูรกายอัปลักษณ์ แถมพวกเขายังโดนชิงแขนขากับร่างกายไปด้วย พวกเขาจึงต้องออกเดินทาง เพื่อหาวิธีนำร่างกายกลับคืนมาให้ได้ กับ Fullmetal Alchemist แขนกลคนแปรธาตุเรื่องราวจะสนุกสุดมัน และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ หากคนที่เรารักที่เป็นดั่งโลกทั้งใบของเรานั้น ต้องจากไปอย่างกระทันหัน เราจะทำอย่างไร นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นของสองพี่น้องเอ็ดเวิร์ดกับอัลฟองเซ่แม่ของทั้งคู่ จากไปอย่างกระทันหันด้วยโรคร้ายสองพี่น้องไม่สามารถแบกรับความเจ็บปวดที่สูญเสียคุณแม่ไปได้ มันหนักหนาเกินไปสำหรับเด็กอย่างพวกเขา เอ็ดกับอัลเป็นสองพี่น้องที่ศึกษาและเรียนรู้ศาสตร์วิชาเล่นแร่แปรธาตุทั้งคู่สามารถสร้างสิ่งของได้มากมาย พวกเขาจึงคิดที่จะชุบชีวิตให้คุณแม่ โดยที่ไม่รู้เลยว่าการเล่นแร่แปรธาตุมนุษย์เป็นสิ่งต้องห้าม น้ำ 35 ลิตร คาร์บอน 20 กิโลกรัม แอมโมเนีย 4 ลิตร ปูนขาว 1.5 กิโลกรัม ฟอสฟอรัส 800 กรัม เกลือ 250 กรัม ดินประสิว 100 กรัม กำมะถัน 80 กรัม ฟลูออรีน 7.5 กรัม เหล็ก 5 กรัม ซิลิคอน 3 กรัม และสารเคมีอื่นๆ อีก 15 ชนิด วัตถุดิบที่กล่าวมานี้ คือส่วนประกอบทั้งหมดของมนุษย์ผู้ใหญ่หนึ่งคน หาซื้อได้ที่ตลาดนัด ในทางวิทยาศาสตร์แล้ว มนุษย์ช่างมีค่าเพียงน้อยนิด และเมื่อเตรียมการทุกอย่างพร้อม สองพี่น้องก็วาดวงแหวนแปรธาตุและทำพิธีชุบชีวิตคุณแม่ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มวลพลังงานขนาดยักษ์คล้ายกับพายุก่อตัวขึ้น ใจกลางวงแหวนแปรธาตุและดูดกลืนสิ่งต่างๆ ภายในบ้านเข้าไปเป็นจำนวนมาก มันดูดกลืนสองพี่น้องเข้าไปด้วย มันคือกฎการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมในวิชาเล่นแร่แปรธาตุและสิ่งที่เอ็ดต้องจ่ายเพิ่ม นอกจากมวลสารจากตลาดนัด ก็คือขาซ้ายของเขา และร่างกายของน้องชายเขา เพื่อชุบชีวิตคุณแม่ แต่สิ่งที่พวกเขาชุบชีวิตกลับไม่ใช่คุณแม่ แต่มันกลับกลายเป็นอสูรกายอัปลักษณ์พิกลพิการแขนขาผิดรูปที่มีหน้าตาละไมคล้ายกับคุณแม่ก็เท่านั้น แม้จะผ่านไปนานหลายปีแล้ว แต่เอ็ดก็ยังคงฝันซ้ำๆถึงเหตุการณ์ในวันนั้น เอ็ดสูญเสียคุณแม่ไปแล้ว และเขาจะไม่ยอมสูญเสียน้อง เอ็ดจึงย้ายวิญญาณส่วนที่เหลือของอัลฟองเซ่ไปผนึกไว้ในชุดเกราะขนาดใหญ่ยักษ์ โดยสิ่งที่ต้องแลกกับวิญญาณของอัลฟองเซ่ก็คือแขนขวาของเอ็ด มันเป็นบทเรียนราคาแพงมากที่สองพี่น้องได้จากการเล่นแร่แปรธาตุมนุษย์ หลายปีต่อมา เอ็ดเวิร์ดเติบโตขึ้น และได้เข้าประจำการในกองทัพ ในตำแหน่งนักเล่นแร่แปรธาตุของทางการฉายาเหล็กไหล เอ็ดกำลังตามล่าบาทหลวงชั่วที่ถือครองศิลานักปราชญ์อัญมณีทรงพลังที่สามารถแปรธาตุและสร้างวัตถุต่างๆได้ดั่งใจ โดยที่ไม่ต้องสนกฎการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมในวิชาเล่นแร่แปรธาตุ ถ้าชิงศิลานักปราชญ์มาได้ เอ็ดก็จะเอาร่างกายของอัลกลับมาได้ แม้บาทหลวงจะไม่เคยเรียนรู้ศาสตร์การแปรธาตุเลยสักนิด แต่เมื่อมีศิลานักปราชญ์อยู่ในมือ เขาก็เก่งกาจในระดับที่สามารถสร้างฝูงขี้เมราให้ออกมาไล่เขมือบเอ็ด แต่ทางฝ่ายเอ็ดตำแหน่งนักเล่นแร่แปรธาตุของทางการก็ใช่ว่าจะได้มาเพราะโชคช่วย เอ็ดกับอัลคือสองพี่น้องที่ศึกษาศาสตร์การแปรธาตุตั้งแต่เด็กจนทั้งคู่แตกฉานและเก่งกาจมากๆ เอาที่ถูกผนึกวิญญาณไว้ในชุดเกราะนั้นก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดหรือเหนื่อยล้าขณะต่อสู้ ส่วนแขนขวาและขาซ้ายของเอ็ดที่ถูกช่วงชิงไปนั้น ตอนนี้ก็ถูกแทนที่ด้วย automail แขนขาเทียมที่ทำจากเหล็กกล้า แข็งแกร่งกว่าเนื้อมนุษย์หลายเท่า โดยในขณะที่สองพี่น้องกำลังต่อสู้ ชายคนนี้ก็ดีดนิ้วสร้างประกายไฟ โจมตีบาทหลวง และชิงศิลานักปราชญ์มาได้ เขาคือพันเอกรอยมัสแตง ฉายานักเล่นแร่แปรธาตุอัคคี และเป็นผู้บังคับบัญชาของเอ็ดเวิร์ดด้วย พันเอกบอกว่าศิลานักปราชญ์ของบาทหลวงนั้นเป็นของเก๊ แค่ใช้ไฟแผดเผาก็สลายกลายเป็นขี้เถ้า โดยในขณะที่เอากำลังซ่อมแซมเมืองอยู่นั้น วินรี่ก็โผล่มา เธอคือเพื่อนสมัยเด็ก และเป็นคนที่ทำแขนขา automail ให้เอ็ดด้วย พอเห็นเอ็ดทำแขน automail พังยับ วินรี่ก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้า ไหนๆวินรี่ก็มาแล้ว พันโทหิวจึงถือโอกาสชวนทุกคนไปกินมื้อค่ำและค้างคืนที่บ้านของเขา เพราะพันโทหิวอยู่กับเมียที่กำลังท้อง มีพวกเอ็ดมาอยู่ด้วยทำให้บรรยากาศในบ้านยิ่งคลึกครื้น เวลาต่อมาพันเอกมัสแตงกับพันโทหิว แนะนำให้เอ็ดลองไปคุยกับโชทักเกอร์ นักเล่นแร่แปรธาตุผสานชีวิต เขาเชี่ยวชาญในการผสมคิเมรา บางทีทักเกอร์อาจจะรู้วิธีนำร่างกายของสองพี่น้องกลับคืนมาก็ได้ คุณทักเกอร์มีลูกสาวชื่อนีน่าและมีหมาชื่ออเล็กซานเดอร์ นีน่าจังดีใจมากที่พวกเอ็ดมาที่บ้าน เพราะคุณพ่อไม่ค่อยมีเวลาให้ เธอจึงไม่มีเพื่อนเล่น 2 ปีก่อนคุณทักเกอร์ใช้วิชาแปลธาตุสร้างคิเมราที่พูดภาษามนุษย์ได้ แม้มันจะพูดออกมาแค่คำว่าอยากตายเท่านั้น แต่คิเมราตัวนั้นก็ทำให้เขาได้รับงบวิจัยจากทางกองทัพเป็นจำนวนมาก และมีบ้านหลังใหญ่โตด้วย แต่คิเมราตัวนั้นมันก็ไม่ยอมกินอะไร และตุยไปตั้งนานแล้ว และถ้าภายในเร็วๆนี้ คุณทักเกอร์ไม่สามารถสร้างคิเมราตัวใหม่ที่เข้าใจและพูดภาษาคนได้ เขาอาจจะโดนริบสิทธิ์นักเล่นแร่แปรธาตุของกองทัพ และถ้าเป็นแบบนั้นทั้งตัวเขา นีน่า และอเล็กซานเดอร์จะต้องแย่แน่ๆ แม้คุณทักเกอร์จะช่วยเอ็ดนำร่างกายกลับคืนมาไม่ได้ แต่เขารู้จักคนที่อาจจะช่วยได้ คุณทักเกอร์แนะนำให้เอ็ดไปคุยกับด็อกเตอร์มาโก เพราะด็อกเตอร์มาโกเคยทำการทดลองสร้างศิลานักปราชญ์ของจริงด้วย ในขณะที่เอ็ดกับวินรีกำลังคุยกับด็อกเตอร์มาโก หญิงสาวลึกลับก็โผล่มา เธอคนนี้ชื่อลัส เธอเป็นโฮมุนคลุส มนุษย์เทียมที่มีพลังชีวิตเหลือล้น แม้จะถูกยิงจนพลุนไปทั่วร่าง เธอก็คืนชีพได้เพียงไม่กี่วิ ลัสมาเพื่อฆ่าปิดปากด็อกเตอร์มาโก ไม่ให้บอกเรื่องศิลานักปราชญ์ให้เอ็ดรู้ การที่ลัสโผล่มานั้นทำให้เอ็ดเป็นห่วงอันมาก เขาจึงรีบกลับไปหาน้องที่บ้านของคุณทักเกอร์ แต่เมื่อเอ็ดมาถึงก็พบว่าคุณทักเกอร์เพิ่งสร้างคิเมราตัวใหม่ที่เข้าใจและพูดภาษามนุษย์ได้ เป็นคิเมราที่มีรูปร่างคล้ายสุนัข และมีผมสีน้ำตาลเข้ม และสิ่งที่คิเมราตัวนี้พูดก็ทำให้เอ็ดถึงกับช็อก คิเมราตัวนี้เรียกเขาว่าพี่เอ็ด เป็นคำที่นีน่าใช้เรียกเขา โชทักเกอร์ ผสมลูกสาวของตัวเองเข้ากับสุนัข เพื่อสร้างคิเมราที่เข้าใจภาษามนุษย์ 2 ปีก่อนก็ใช้เมียตัวเองสร้างคิเมรา มาถึงตอนนี้ยังใช้ลูกสาวของตัวเองอีกด้วย ความโฉดชั่วของโชทักเกอร์ทำให้เอ็ดโกรธจนเลือดขึ้นหน้า เขากระหน่ำต่อยทักเกอร์อย่างบ้าคลั่ง และถ้าเอาไม่เข้ามาห้าม โชทักเกอร์คงโดนเอ็ดต่อยจนตายแน่ๆ โดยหลังจากกองทัพรู้เรื่อง โชทักเกอร์ก็โดนริบสิทธิ์นักเล่นแร่แปรธาตุและถูกส่งไปขึ้นศาลทหารด้วย เหตุการณ์นี้ทำให้พวกเอ็ดอารมณ์ดิ่งมากๆ ทำไมโชทักเกอร์ถึงทำเรื่องที่โหดร้ายได้ถึงขนาดนี้ เวลาต่อมาเมื่อสภาพจิตใจดีขึ้น เอ็ดก็เริ่มสืบค้นเกี่ยวกับข้อมูลที่ได้จากด็อกเตอร์มาโก ก่อนด็อกเตอร์มาโกจะตุยนั้น เขาได้บอกว่า ความลับของศิลานักปราชญ์ถูกเก็บซ่อนไว้ในแลบวิจัยที่ 5 แต่แลบวิจัยในเมืองนี้มันมีเพียง 4 ที่ แล้วแลบวิจัยที่ 5 มันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย โดยพันโทฮิวกับร้อยโทรอสก็มาช่วยกันสืบค้นด้วย พวกเขาช่วยกันสืบค้นอยู่หลายวันมากๆ ต่อมาในคืนหนึ่ง ในขณะที่พันโทฮิวกำลังหาข้อมูลอยู่คนเดียวนั้น ลัสก็โผล่มา เธอกะจะมาฆ่าปิดปากพันโทหิว เหมือนที่ฆ่าด็อกเตอร์มาโก เพราะหิวรู้มากเกินไปแล้ว แต่หิวก็เบี่ยงหลบและป่ามีดโจมตีลัสจนเขาหนีมาได้ พันโทฮิวใช้โทรศัพท์สาธารณะ เพื่อโทรบอกพันเอกมัสแตงเกี่ยวกับความลับของแลบวิจัยที่ 5 แต่ไม่ทันที่ฮิวจะได้พูดอะไรมาก เอ็นวีโฮมุนคลุสที่แปลงร่างได้ก็โผล่มา มันแปลงร่างเป็นเมียของฮิวทำให้เขาไม่กล้าโจมตี จากนั้นก็แปลงร่างเป็นพันเอกมัสแตงแล้วยิงเขาทิ้ง เพื่อสร้างพยานหลักฐานให้ชาวบ้านเห็นว่าพันเอกมัสแตงเป็นคนฆ่า ตอนนี้มัสแตงกำลังแย่ กองทัพคิดว่าเขาเป็นคนฆ่าพันโทฮิว แต่มัสแตงก็ตัดสินใจไปยังแลบวิจัยที่ 5 ที่ฮิวบอกเขา และเมื่อมาถึงเขาก็พบว่าร้อยโทรอสนำกำลังทหารมาดักรอเขา ไม่นานนัก เอ็ดเวิร์ดกับร้อยโทลิซ่าก็ตามมาสมทบ โดยพันเอกมัสแตงก็ดีดนิ้ว ปล่อยประกายไฟแผดเผาร้อยโทรอสที่อยู่ตรงหน้า มัสแตงกระหน่ำดีดนิ้วโจมตีอย่างต่อเนื่อง เพราะเขารู้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่ร้อยโทรอส แต่มันคือเอ็นวีโฮมอนคลุสที่แปลงร่างได้ ในเมื่อความแตกแล้ว ลัสกับกัสโทนี่ก็ตามมาสมทบ ลัสสั่งให้กัสโทนี่ไล่เขมือบกองทหารให้หมดเกลี้ยง โดยลัสก็โจมตีใส่มัสแตงจนบาดเจ็บ ก่อนจะหนีเข้าไปในแลบวิจัยที่ 5 เอ็ดเวิร์ดที่ไล่ตามลัสมานั้น เขาก็พบว่าโชทักเกอร์อยู่ที่นี่ด้วย แถมทักเกอร์ยังจับตัวเอากับวินรี่ไว้ด้วย ทักเกอร์บอกเอ็ดว่าแลบวิจัยที่ 5 แท้จริงแล้ว คือค่ายเชลยศึกที่ใช้ผลิตศิลานักปราชญ์วัตถุดิบในการผลิตศิลาก็คือมนุษย์เป็นๆเป็นจำนวนมาก โดยลัสก็ทำการสังหารทักเกอร์ เพราะเขาดันบอกความลับให้เอ็ดรู้ มาจนถึงตอนนี้เรื่องราวทั้งหมดก็เริ่มเฉลยแล้ว เหตุผลที่โฮมุนคลุสทั้ง 3 เคลื่อนไหวและฆ่าปิดปากคนในกองทัพได้อย่างอิสระ นั่นก็เพราะนายพลฮาคุโร่นายทหารระดับสูง เป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง และคอยช่วยเหลือพวกโฮมุนคลุส นายพลฮาคุโร่กำลังจะใช้ศิลานักปราชญ์ที่ได้จากการสังเวยชีวิตของเหล่าเชลยศึกเป็นจำนวนมาก สร้างกองทัพมนุษย์เทียมที่ฟังคำสั่งเขา เพื่อใช้มันยึดครองประเทศ นายพลสับสวิตเพื่อถ่ายโอนศิลานักปราชญ์ไปฝังไว้ในตัวมนุษย์เทียมที่เขาเตรียมไว้ทำให้พวกมันมีชีวิต เหล่ามนุษย์เทียมกรีดร้อง แล้วดิ่งตกลงมากระแทกพื้น พวกมันควรจะฟังคำสั่งนายพลฮากุโร่แต่พวกมันกลับตรงเข้าเขมือบเขาเป็นคนแรก กองทัพมนุษย์เทียมยังคงดิ่งตกลงมาอย่างต่อเนื่อง พวกมันมีเยอะมากๆ จะให้มันหลุดออกไปนอกศูนย์วิจัยไม่ได้ มัสแตงสั่งให้ริซารีบไปแจ้งกองทัพ และนำกำลังทหารทั้งหมดมาปิดล้อมที่นี่ ส่วนเขากับเอ็ดเวิร์ดจะรีบไปกำจัดพวกโฮมอนคลุส ในขณะที่ลัสกับเอ็นวีกำลังจะหนีนั้น เอ็นวีก็ถูกประกายเพลิงแผดเผาจนลงไปนอนดิ้น มัสแตงไม่มีทางปล่อยคนที่ฆ่าเพื่อนรักของเขาให้ลอยนวลไปแน่ๆ เขากระหน่ำดีดนิ้วแผดเผาเอ็นวี่อย่างบ้าคลั่ง ให้สมกับที่มันทำร้ายฮิว แต่มัสแตงที่บาดเจ็บคงเอาชนะโฮมุนคลุสพร้อมกันทั้งสองตัวไม่ได้ และในขณะที่เขากำลังแย่ เอ็ดเวิร์ดก็โผล่มาช่วย ทางด้านร้อยโทลิซ่าก็นำกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เพียบมาปิดทางออกแลบวิจัยไว้ และกระหน่ำยิงถล่มกองทัพมนุษย์เทียมจนสู่ขิตเป็นจำนวนมาก และในที่สุดก็กำจัดพวกมันจนหมดเกลี้ยง ทางด้านพวกเอ็ดก็กำลังปะทะกับโฮมุนคลุสอย่างดุเดือดเลือดพล่าน มัสแตงดีดนิ้วแผดเผาเอ็นวีจนมันตุยไปหลายรอบ จนในที่สุดเอ็นวีก็ไม่หลงเหลือพลังชีวิตอีกแล้ว มันจึงสู่ขิตไปแล้ว เมื่อลัสเห็นดังนั้น เธอจึงใช้พลังทั้งหมดที่มีเข้าต่อสู้ จนมัสแตงกับเอ็ดเวิร์ดเกือบจะพลาดท่า แต่แล้วทันใดนั้น เอาก็โผล่มาช่วย มัสแตงจึงอาศัยจังหวะนี้ ดีดนิ้ว ปล่อยประกายไฟแผดเผาลัส เขากระหน่ำดีดนิ้วโจมตีอย่างบ้าคลั่ง เพื่อล้างแค้นให้หิว มัสแตงกระชากศิลานักปราชญ์ออกจากตัวลัส เธอจึงรักษาตัวเองไม่ได้ ลัสจึงสู่ขิตไปแล้ว ในที่สุดพวกเอ็ดก็ได้ศิลานักปราชญ์มาอยู่ในมือแล้ว พวกเขาจะนำร่างกายกลับคืนมาได้หรือไม่ และเหล่าโฮมุนคลุสจะโผล่มาอีกหรือไม่ รอชมกันต่อในแขนกลคนแปรธาตุภาคต่อไปนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับ กับ Fullmetal Alchemist แขนกลคนแปรธาตุ เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย